เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมหารือ การเปิดและปิดสถานศึกษาและการจัดการศึกษาช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุมสถานศึกษาโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดเพื่อประชุมหารือในการเปิดปิดสถานศึกษาและการจัดการศึกษาช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ห้องประชุมนพรัตน์ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรักษาการปลัดเทศบาลนายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียงเรื่องรายงานข้อมูลนักเรียนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือมีความเสี่ยงใกล้ชิดหรือมีความเสี่ยงต่อสถานศึกษาเรื่องแนวทางการเปิดปิดเรียนของสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทั้ง สิบเอ็ด แห่งในช่วงการแพร่ระบาดเรื่องแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และมาตรการการป้องกันและเรื่องอื่นๆ